ลาลาลา วันนี้นะคะ กล้าบอกรักตัวเองไหมคะกล้าบอกไหมว่าโอ้ฉันรักเธอจังเลยนะคะ กล้าขอบคุณตัวเองไหมกล้าบอกรักตัวเองไหมกล้าทำไหมคะวันนี้วันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยทำหันกลับมาทำนะคะอ่านะคะใครเคยขอบคุณร่างกายไหมบอกรักร่างกายไหมนะคะบอกสั่งไหมว่าเขาจะเป็นแบบไหนสั่งไหมว่าสมองสูตรอัจฉริยะอ่าเป็นสมองที่ความจำเป็นเลิศสมองที่ไอเดียผุดขึ้นตลอดเวลาไอเดียอ่าแสนล้านหมื่นล้านน่ะที่เราให้เขาน่ะนะคะอย่างให้ค่าน่ะนะคะเคยไหมถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองเห็นคุณค่าในตัวเราไม่ว่าจะเป็นร่างกายเรานะสุขภาพของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจในตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการที่ไม่ว่าเราตัดสินใจอะไรเราสามารถก้าวไปได้นะคะนะคะเคยคิดไหมว่าไม่ว่าอะไรเราก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าการที่เราก้าวไปมันจะอ่าให้เรานะคะ ทะลุกรอบความกลัวไปเลยนะนี่คือสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองค่ะนะคะทุกคนไม่เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยวกับว่าเรียนน้อยเรียนสูงมันเกี่ยวอยู่ที่ตัวเราค่ะทุกอย่างเริ่มต้นที่เราทุกก้าวที่เราจะก้าวไปเราเลือกว่าเราก้าวแบบไหนชีวิตเราถึงจะดีก้าวแบบไหนนะชีวิตเราดีขึ้นนะคะก้าวแบบไหนชีวิตเราจะมีความสุขนะทุกอย่างอยู่ที่เราเลือกนะคะอ่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีสุขตลอดนะคะไม่ใช่ค่ะนะคะทุกอย่างมีรสชาติหมดเลยค่ะแต่สิ่งหนึ่งถ้าเรากล้าตัดสินใจเราได้ทำแสดงว่าคนที่ได้ทำนะคนที่คือคนที่ประสบความสำเร็จนะคะอ่านะคะคนที่แบบว่าไม่กล้าทำก็ใช่สิไม่เจอปัญหาค่ะไม่เจอปัญหาแน่นอนค่ะนะเพราะอะไรเพราะเขาบ่เฮ็ดค่ะบ่เฮ็ดก็เลยบ่เจอปัญหาค่ะนะคะทุกปัญหาก็คือความรู้ดีๆนะคะทุกปัญหาก็คือประสบการณ์ดีๆนะคะยิ้มรับทุกปัญหาค่ะเพราะเรารู้ว่าทุกปัญหาโอ้ยมีทางแก้ได้เสมอเมื่อไหร่ที่เรามีสตินะคะเราจะมองเห็นนะเมื่อไหร่ที่เราอ่าไม่มีสติก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะอ่านะคะใช้อารมณ์ดีๆนำทางอารมณ์สร้างสรรค์นำทางค่ะทุกคน เย้ <laughs> เออ